ทำอย่างไรเมื่อความขุ่นเคืองมาเคาะประตูบ้านคุณ คุณเองคงรู้ดีพอๆกับฉัน ฉันมั่นใจว่าตราบใดที่เรายังอยู่บนโลกนี้ เราก็มีความเสี่ยงที่จะถูกผู้อื่นทำร้าย หรือเราเองเป็นคนที่ทำร้ายพวกเขา เพียงเพราะเราเป็นมนุษย์และมีแนวโน้มที่จะทำผิดพลาด อย่างไรก็ตาม อย่าปล่อยให้คำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือการกระทำที่เป็นอันตรายของผู้อื่น กลายมาเป็นยาพิษที่ขมขื่นในชีวิตของคุณ คุณมีค่ามากกว่านั้น พระคัมภีร์ไม่ได้สนับสนุนให้คุณละเลยหรือมองข้ามความผิด แต่ให้เลือกเส้นทางแห่งการให้อภัย มากกว่าความรู้สึกแค้นเคืองและการแก้แค้น นี่คือสิ่งที่สุภาษิตบทที่สิบข้อสิบสองกล่าวไว้ ความเกลียดชังเราให้เกิดการวิวาท แต่ความรักให้อภัยการละเมิดทุกอย่าง กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ สิ่งที่คุณสามารถทำได้เมื่อมีคนทำร้ายคุณ คือการปกปิดข้อบกพร่องของเขาและเธอ มันเหมือนกับการคลุมวัตถุด้วยผ้า เพื่อไม่ให้มองเห็นได้อีกต่อไป และจากนั้นคุณก็สามารถคลุมคนที่ทำร้ายคุณด้วยเสื้อคลุมแห่งความรัก ที่จะซ่อนข้อบกพร่องของเขาและเธอจากสายตาของคุณ และขอให้พระเจ้าฟื้นฟูและเปลี่ยนแปลงมุมมองของคุณเกี่ยวกับคนคนนั้น ความรักจะปกคลุมความผิดบาปทั้งหมดอย่างแท้จริง ฉันเชื่อว่าพระเจ้ากำลังช่วยคุณ ทำให้คุณสามารถสำแดงออกซึ่งความรักนี้ได้ในวันนี้ ความรักทนได้ทุกอย่าง เชื่ออยู่เสมอ มีความหวังและความทรหดอดทนอยู่เสมอ หนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อเจ็ด คุณคือการอัศจรรย์